ใครไม่มีแมสมารับได้นะคะ ไม่เอาอยู่แต่ว่าตังค์น้ำไม่ต้อง นี่ค่ะกินได้เลยค่ะ ได้ค่ะ แซ่บไหมคะอย่าลาบมากเดี๋ยว
พระเดชพระคุณพระเทพศาสนาก็จะเป็นสองส่วนหลักๆนะส่วนแรกช่วงเช้าก็จะติดตามผลงานรับการนำส่วนใหญ่ๆสองส่วนหลักๆนะครับโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จะได้ลงรถนะครับ นิมนต์ จากนั้นนะครับพระเดชพระคุณก็จะเข้ารับการตรวจขณะนี้พระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลประธานคณะกรรมการวัดไอเจี๊ยะนะครับท่านพระมหามนพอติโรจโนเจ้าคณะตำบลวัดไอเจี๊ยะแห่งนี้ด้วยนะครับ แต่วันนี้แล้วก็ฝ่ายอาณาจักรนะครับโดยการนำของที่ได้มีโครงการต่างๆในพื้นที่สูงแล้วก็เดินทาง จังหวัดแล้วก็หลายๆภาคส่วนด้วยนะครับ ไอเจี๊ยะว่าจะเป็นไหม ตอนนี้กำลังเยี่ยมชมนิรายตามโครงการ หนึ่งที่จะได้นำงานหัตถกรรมต่างๆมาส่งเสริม
เจ้าคณะจังหวัดตานี
นิกชนก็ให้การต้อนรับนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเรียนเชิญ กับท่านผู้ใหญ่บ้านประชานิมิตรนะ เป็นกาแฟสดนะ ไว้บริการ แล้วก็ทำบายศรีผลิตภัณฑ์ในองค์นะ น่าจะเป็นคณะกรรมการนี่ ถ้า จังหวัดนครนะ มีตรงโอกาสนี้เรียนเชิญพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค ก็จะมาแสดงชุดโนรานะครับ เข้ามานั่งในศาลา
ประธาน ไอเจี๊ยะ ท่านเจ้าอาวาส คำว่า
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา นะมามิ สัมพุทธัสสะ
ศิลาลงกรณ์
ยะปะติโย มหาเถโร โหตุ สัพพะทา รัฏฐาภิปาระโน ปาเยนะกาเล สาสะนัง โหตุ สัพพัง ราเชนัง สัทธา
พร้อมกันนะครับ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ
สะระณัง คัจฉามิ คัจฉามิ
เจ้าคณะอำเภอ ขอเจริญพร ประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านไอเจี๊ยะ ขอเจริญพรนายกิติ
พุทธองค์ ตรัสไว้ ชี้ทางไหมเราเป็นนักเรียน
ที่ได้รับมอบหมายจากนายเจษฎาจิตรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและในนามของชาวอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลัก ธรรมทางพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าและคณะตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
คืองานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล หรืออปต.มาสานต่อ โดยยกหลักการในข้อแรกคือศีลธรรมและวัฒนธรรม เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก โดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชน และเพื่อสันติสุขแห่งประเทศ มีความสันติสุขร่มเย็นในชุมชน นำไปยกย่องเป็นแบบอย่างแก่หมู่บ้านอื่นๆสองประการคือ 1 หน้าที่ ขอให้ทุกคนรู้หน้าที่ของตนเอง เรามีหน้าที่อะไร ให้รู้จักหน้าที่และทำหน้าที่นั้น สามัคคีกันร่วมกันทำร่วมกันคิดในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ อันจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่ท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
การดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรม ทางพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5กระผมนายไพศาลใจประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลซากออำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส หมู่บ้านในเยียนะครับได้รับการดำเนินงานเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้เป็นหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัดนะครับ ได้รับการเลือกให้เป็นหมู่บ้านดีเด่น อยู่เย็นเป็นสุข ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนมอบ ที่ศาลากลางนราธิวาสนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีการออม มีเงินสัจจะมีกลุ่มอาชีพต่างๆแก้ปัญหาเพิ่มรายได้ในตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าตัวชี้วัดเดือน 5นะครับพูดง่ายๆว่า เป็นประเพณีที่จะสืบต่อจัดสรรมาให้หมู่บ้าน มาเรียกกันประชุมทั้งมุสลิมนะครับพี่น้องมุสลิมบอกว่ายกให้ผู้ใหญ่ไปเลยเพราะว่า 500,000 บาทถ้าไปหั่นหลายๆโครงการก็ไม่เห็นผลงานนะครับ
ขอเจริญพร นายกฤษน้อยผา นายอำเภอศรีสาคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัด นางอุศนี ธุวโชติ วัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส นายกิติศักดิ์ แซ่โค้ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส นายไพศาล ชัยประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านไอเจี๊ยะ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านศรัทธาสาธุชน และนักเรียน ที่น่ารักทุกๆท่าน
ต้องยอมรับว่าปลื้มใจและประทับใจ สำหรับอาตมาภาพนั้นเป็นครั้งแรกที่มาจังหวัดนราธิวาสอำเภอนี้ ไม่เคยมาแต่มาวันนี้ประทับใจ ได้ฟังรายงาน จาก ท่านในอำเภอ จากท่านผู้ใหญ่บ้าน สิ่งหนึ่งได้เป็นพหุวัฒนธรรมที่ได้ปรากฏ ฉะนั้นท่านทั้งหลายคำว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยคืออะไร
ที่สำคัญก็คือญาติโยมเป็นผู้ปฏิบัติ เรื่องของการให้มีศีลห้าเนี่ย จริงๆมีศีลห้าขึ้นมาเอง จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีขึ้นมาแล้วเราเป็นมนุษย์นี่ถือว่าต้องมีมาศีลห้าแล้วท่านใช้คำว่ามนุษยธรรม
เนื่องจากเวลามีน้อยก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทุกรูปนะครับ อย่าว่ากันเพราะว่า <laughs> ไปทั่วประเทศช่วงเช้าไปทั่วประเทศนะอาตมาคณะเนี่ยขวามือของอาตมาซ้ายมือโยมเนี่ย
มีศีลร่วมกันคำว่ามีศีลคืออะไรศีลคือการทำความดีร่วมกันความดีของชาวพุทธเป็นเช่นไรความดีของชาวอิสลามเป็นเช่นไรเราจึงอยู่กันได้อย่างมีความสุขนี่แหละวันนี้ได้เห็นความสุขของศีลห้าที่บ้านไอเจี๊ยะอำเภอศรีนครจังหวัดนราธิวาสต้องขออนุโมทนากราบขอบคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส ท่านผู้ราชการจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมจังหวัดที่ได้ขับเคลื่อนโครงการนี้จึงทำให้เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการแห่งการสมานฉันท์สันติสุขอย่างแท้จริงส่วนอาตมาภาพนี้อยู่นครสวรรค์นะส่วนรูปนี้อยู่จังหวัด สมุทรสาครรูปนี้อยู่กรุงเทพรูปนู้นอยู่นนท์นะแล้วเราอยู่ทางนู้นอยู่ สตูลอยู่ปัตตานีอยู่นครอยู่สงขลาอยู่กระบี่เป็นคณะกรรมการทั้งหมดฉะนั้นคณะกรรม
วิถีชีวิตความเป็นอยู่เราไม่ทอดทิ้งใครไปไว้ข้างหลังแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาน้อยขออนุญาตถามสักท่านหนึ่งแล้วกันเนาะถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสากอ นางสาวสรินาสาและเนาะอยู่ไหมเอ่ย ท่านมาไหมเอ่ย ได้มาไหม มีสักถามหน่อยว่า กระบวนการทำร่วมกันเนี่ยเรื่องศีลธรรมว่าธรรมไม่ห่วงแล้วท่านผู้ใหญ่บ้านรายงานอย่างดีมากเลยก็เลยจะถามว่าแล้วคนที่ยังผู้สูงอายุก็ดี คนที่พิการก็ดีคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีเนี่ยเราจะดูแลกันยังไง ท่านรพ.สต.อยู่ไหม ถ้าไม่มาเป็นตัวแทนก็ได้นะท่านอื่นที่ โอเค มาอสม.มีสักท่านไหมอสม.จะได้ถามหน่อยว่าเห็นรู้ทำงานร่วมกันนี่จะเป็นยังไงบ้าง
การพระเถระ ทุกท่านที่มาในวันนี้รวมทั้งคณะท่านถามว่าเมื่อกี้น่ะมีการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ ผู้พิการของรพ.สต.ไหม ทางเราอสม.ทุกคนนะคะ คือมีจุดมุ่งหมายถ้าสมมติว่าผู้สูงอายุเราไปไม่ได้ ไปวัดความดันไปอะไรไม่ได้เราบริการถึงที่ค่ะ แต่เราทำงานกันไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกคนทำงานร่วมกันได้ค่ะ
โอเคเจริญพรเนาะสาธุขออธิบายให้อาตมาได้ฟังได้ชื่นใจหน่อยว่าโอ้ถ้าทำกันยังไงถึงได้มีเงินหมุนเวียนมาอยู่แล้วสามารถทำเป็นน้ำดื่ม ไอเจี๊ยะธาราทิพย์ก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยใครจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังให้คณะกรรมการได้ฟังโอ้โหน่าให้คะแนนเหลือเกินในทำนองนี้เล่ากระบวนการให้ฟังหน่อยใครก็ได้เชิญ
ก็ขอค่ะนมัสการนะคะก็ในส่วนของเงินทุนนะคะในผู้เรียนอยู่ในหมู่บ้านอีเจี๊ยะเนี่ยค่ะทุกกลุ่มทุกกองทุนนะคะเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นของชาวบ้านทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเราจะยึดในส่วนของสัจจะเป็นสำคัญนะคะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยค่ะมีที่จะ ก่อตั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือจะเริ่มต้นจากในส่วนของเงินทุนของชาวบ้านก่อนแล้วในส่วนของราชการเท่านั้นนะคะที่จะเข้ามาสนับสนุนภายหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยค่ะก็เริ่มต้นก็คือเราได้รับคำแนะนำมาจากหน่วยงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะแต่ว่าการขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยค่ะเกิดจากคณะกรรมการกองทุนนะคะและชาวบ้าน ชุมชน ส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลยค่ะเราจะมีในส่วนของการบริหารในส่วนของเงินตรงนี้ค่ะเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับคนในชุมชนค่ะ
พระคุณเจ้านะครับตามที่ได้ทาง คณะกรรมการได้ ถามเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่นะครับในเรื่องของ กองทุนสัจจะสัจจะก็คือศีลข้อหนึ่ง ใน5ข้อนะครับซึ่งรักษากันโดย มนุษย์ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือไทยมุสลิม นะครับอย่างเช่นสถานการณ์โควิดซึ่งเราสามารถรับมือได้อย่างที่นี่มีพี่น้องของมุสลิมเยอะ พี่น้องไทยพุทธนะครับเราไปเยี่ยมเราแบ่งเป็นกลุ่มเป็นเขตนะครับไปทุกบ้านผมเชื่อมั่นว่า 90% ของ ประชากรที่นี่ผ่านการคัดกรองจากอสมซึ่งก็เป็นพี่น้องมุสลิมอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็เป็นพี่น้องไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่ประชากรประมาณทั้งอำเภอครับทั้งอำเภอมี 40,000 คน 8%นับถือศาสนาอิสลาม 80เนี่ยคือเป็นกลุ่มไทยพุทธ นะครับเราจะมีกระจายอยู่ที่หลายๆตำบลนะครับผมมองว่านี่คือ ความสำเร็จของการปกครอง นะครับมันเกิดจากพี่น้องประชาชนนั้นราชการเพียงแค่เป็นกรอบ นะครับเป็นกรอบไม่ให้ไหลออกนอกแค่นั้นเองนะครับกราบนมัสการพระเจ้าครับ
ชื่นชม ความพร้อมในการเตรียมการ ของสถานที่แห่งนี้อย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งต้องชื่นชมท่านเจ้าอาวาสพระมหามานพ ซึ่งคิดว่าท่านก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่นานนะ แล้วก็ไปอยู่ที่มชรที่วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี รู้สึกได้สอนท่านไม่แน่ใจว่าที่ น่ายกย่องแล้วก็ชื่นชม ผู้ใหญ่บ้านที่ตอบคำถาม
นอกเลยทำไปแต่ตั้งอยู่ในตัวศีลนี่เป็นหลักสำคัญ นั่นแหละเป็นที่น่าอนุโมทนาหมู่บ้าน ไอเจียแห่งนี้นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ถ้าพูดว่าต้นแบบก็คือว่าหมายถึงว่าช่วยตัวเองได้แล้ว ช่วยตัวเองได้รักษาความเป็นไว้อย่างมนุษย์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งสองศาสนาทั้งศาสนาไหนก็ตาม คืออย่าเห็นได้ว่า
ตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ในการปลูกทุเรียนนะครับ ครับ ทุเรียนประมาณ 6 ปีได้กินผลครับ การลักษณะการ เขาเรียกว่าเสียบยอดนะครับ เสียบยอด เดิมนี่อาจจะเป็นทุเรียนบ้านครับ แล้วก็ พอปลูกลงดินก็ บางส่วนก็จะเอา
ถึงศาลาเขาเนี่ย
นี่เนาะตอนนี้ที่เหมาะ ยืนตรงไหนกันยืนได้เหมาะ
บรรยายสรุปหน่อย กี่ไร่
ครับผมขอสมัครการนะครับท่าน ที่มา ชมสวนคือแปลงทุเรียนนะครับแปลงเรียนรู้ของประจำอำเภอศรีนครครับ ผมครับได้นำครับชื่อนายแจ้งอินทิมาครับ คือเป็น
อ๋อ
กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งเป็นกลุ่มทุเรียนเพื่อการส่งออกครับเพื่อการส่งออก ครับ เพื่อการส่งออก
รุ่นออกบวชผ้าด้วย
เข้าร่วมโครงการของ รัชกาลที่ 9ครับ พระดำริครับคือโครงการ ทุเรียนปิดทองหลังพระนะครับคือรวบรวมผลผลิตคือต้องไปจำหน่ายผลผลิตที่ยะลา โดยการนำส่งของ ตลาดประเทศจีนนะครับ ของ CP ครับ CP นำส่งทุเรียนเข้าส่งประเทศจีนโดยที่นี่รวมกลุ่มทั้งหมด6รายเกษตรกรที่6รายเป็นแปลงตัวอย่างอยู่คือแปลงแรกคือแปลงผมครับ
โยมมีกี่ต้น
แปลงนี้ทั้งหมด150ต้นครับ
เก็บไม่แต่เก็บได้ไหมยัง
คือเก็บได้มา2 ปีแล้วครับ
หมอน
คือหมอนทองครับหมอนทอง
เอา ส่งออก
คือส่งออกคือมีอยู่ไซส์ AB
อ๋อมีไซส์
กับ AB ปีที่แล้วครับไซส์คือ110 บาท
ต้นหนึ่งเนี่ยมีลูกได้กี่ลูก
ต้นนึงเนี่ยอยู่จำนวนอยู่ที่กิ่งครับคือถ้าว่าตรงนี้คือไม่เกิน15 ลูก แต่ว่าใหญ่กว่านี้คือไม่เกิน15ถ้าว่าต่ำเกิน15กิ่งจะตาย พอโดยปกติแล้วกิ่งนี้คือสามารถ จะเลี้ยงได้ ไม่เกิน2 ลูก ครับไม่เกิน2 ลูกถ้าเกินกว่านั้นกิ่งจะตายและผลผลิตของเราคือจะเสียหาย ปกติเราต้องดูกิ่งด้วยดูเกี่ยวกับเราการให้ใบโดยช่วงนี้คือผมทำใบชุดที่2เพื่อการออกดอกในเดือนมกรากุมภานี้ครับ เดือนกุมภานี้คือการออกดอกเราคือประมาณอีก3 เดือน
ตอนนี้มาไม่เห็นลูกเลย
อันนี้ยังครับขอบคุณมากนะครับ
เอา น้ำอย่างเดียว
อันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ทางวัดดำเนินการ ทำอยู่นะครับแล้วก็เก็บกินไปหลายรุ่นแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แจกญาติโยมไปทำอาหารกิน แล้วก็ ที่เหลือจาก
ไปชมที่กรมสมเด็จออมทรัพย์ ทำให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็ง ก็จากกลุ่มออมทรัพย์นี้นะครับในการออมเล็กและน้อยแต่
ที่ว่ามีที่ว่า
หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเพิ่งรับมาเมื่อ ก่อนงานที่โดดเด่นได้นะเพราะว่า
หมดเวลาฉันแล้ว เลยเที่ยงจะฉันเลยนะ
เอาไหมเอาไหม
อธิบาย
เอาละใส่ผักด้วย
นี่ด้วยใช่ไหมโยมนะ เอาตามวิถีของ โยมให้รู้ว่าใครตักให้เดี๋ยวกินให้หมดเขาตักให้แล้วเนี่ยไม่ได้
ก็กลางคืนฉันได้กลางคืน
กลางคืนกินได้ อ๋อ ไม่กินกลางวันไม่กินเลย
หลังจาก6 โมงเย็นไปแล้วกินได้ใช่ไหมครับ
อ้วนกันเวลาถือศีล หมู่บ้านรักษาศีลห้า ได้มาตรวจเยี่ยมหมู่บ้าน ไอเจี๊ยะบ้านไอเจี๊ยะอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส เมื่อมาที่หมู่บ้านนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ได้เห็นผู้วัฒนธรรม คือระหว่างชาวพุทธกับชาวมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย ฉะนั้นอยากจะถามว่าท่านผู้ใหญ่บ้านมีนโยบายอย่างไรว่าทำไมเนี่ยชาวพุทธกับชาวมุสลิมจึงรักกันอยู่อย่างมีความสุขเพราะอะไร
ครับที่นี่คือ อันดับแรกคือบรรพบุรุษเราส่งต่อเรื่องนี้มาเรื่องความรักความสามัคคีกันระหว่างพุทธมุสลิมอย่างยาวนานนะครับผมเป็นคนรุ่นหลังก็สานต่อ แล้วก็มีความให้ความเท่าเทียมกันในการปกครองที่นี่นะครับ อย่างเช่นผมได้เล่าไปแล้วเรื่องงบประมาณต่างๆ แล้วที่นี่เราก็ประชุมกันทั้งทุกอย่าง แล้วก็ให้ชุมชนเป็นผู้เสนอขึ้นมาความต้องการที่จะจัดสรรงบประมาณลงไปช่วยแล้วก็สวัสดิการต่างๆ ก็เป็นความต้องการของชุมชน
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหมในหมู่ชาวพุทธกับมุสลิม
ไม่มีเลยครับ
โอ้มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกัน
คือวันนี้สิ่งที่อาตมาไม่เห็นคือวัดมีงานชาวโยมมุสลิมก็มาช่วยกัน เวลาถ้าอย่างมัสยิดมีงาน ชาวพุทธก็ไปช่วยกัน
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่า สันติสามัคคีและก็สมานฉันท์
ครับ
ต้องขอบคุณโยมมีความสุขไหมอยู่ในหมู่บ้านนี้
มีความสุขครับ
มีความสุขนะคืออาตมาไม่เห็นวันนี้ก็ได้ชื่นใจว่า เห็นความสามัคคีเห็นความปรองดองสมานฉันท์ได้ปรากฏและเกิดขึ้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะยิ่งบ้านไอเจี๊ยะเนี่ยอาตมาถือว่าเป็นบ้านต้นแบบ ซึ่งคณะกรรมการได้มาตรวจเยี่ยมก็คือมีท่านทั้งหน่วยงานข้าราชการและก็ทั้งฝ่ายพระสงฆ์มาดูแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นก็จึงอยากจะฝากว่าให้รักษาความสุขอย่างนี้ไว้ เมื่อเรารักษาความสุขไว้ ความสมานฉันท์ความสันติสุขก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ ในนามคณะกรรมการขออนุโมทนาขอบคุณทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมทุกคนที่สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะสาธุ
ก็ถือว่าเป็น ชุมชนพหุวัฒนธรรม ที่ อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ซึ่ง ดำเนินโครงการ 8 ด้านด้วยกัน ก็คือในส่วนของการปกครอง ก็มีทั้ง วัฒนธรรม การแสดงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม ศีลธรรม การ จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้ง ศึกษาสงเคราะห์ แล้วก็
ประมาณ
ทั้งศึกษาสงเคราะห์
ต้น
แล้วก็ สาธารณสงเคราะห์ อันนี้รวมเข้าด้วยกัน ก็เป็น พหุวัฒนธรรมที่กลมกลืนกันทั้งไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่ ทำความเข้าใจโดยการที่หันหน้ามาพูดคุยกัน จะเห็นได้ว่าลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าไม่พูดคุยกันระหว่างทั้งพี่น้องไทยพุทธและก็มุสลิมในพื้นที่เนี่ย บางทีมันอาจจะตะขิดตะขวงใจกัน ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็คือทางนายไพศาลชัยประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ก็ได้ ชวนทั้งพี่น้องไทยพุทธมุสลิมมามีบทบาทร่วมกัน มา จัดการในส่วนของ การมีธุรกิจ อาจจะไม่ใช่ธุรกิจ อาจจะเป็น
กิจกรรมกิจการ
กิจกรรมในส่วนของชุมชน ร่วมกันทั้งไทยพุทธสื่อสารในลักษณะที่ ไม่ประสงค์ดี อันนี้ก็จะเกิดภาพลบในชุมชน
สำหรับคนทั่วไปก็คือให้เฝ้าระวังติดตามหรือว่า
ให้ ก็คือให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตาม ในส่วนของความสงบในพื้นที่ด้วย